สวัสดีจ้าป้านัทนะจ๊ะ วันนี้ป้านัทจะพาทำขนมปัง ป้าใช้ คัสตาร์ดทาข้างในขนมปัง แต่คลิปนี้จะไม่มี คลิปของการทำคัสตาร์ดนะป้าจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ขั้นตอนแรก นมอุ่นป้าไปใส่ไมโครเวฟ ยีสต์ ป้าใช้ยีสต์แห้งนะ น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็เติมไข่ลงไป1ใบ คนนิดหน่อย ป้าใส่วานิลาผง ใส่ไป2ช้อนชา ใครจะใส่วานิลาสกัดที่เป็นน้ำก็ได้นะ แต่ป้าไม่มี จากนั้นป้าก็จะค่อยๆเติมแป้งลงไป แล้วก็ คนๆ ป้าจะไม่เติมครั้งเดียวนะ จะทยอยเติม แป้งที่ป้าใช้ก็เป็นแป้งสาลีที่ทำขนมปังธรรมดา แป้งที่ป้าใช้ก็เป็นแป้งขนมปังที่มี โปรตีน สูงมากเลย 13% ที่นี่จะไม่ค่อยมีมากมายให้เลือกเหมือนบ้านเรา หลังจากนั้นป้าก็จะเอามา นวดบนพื้นโต๊ะ พอแป้งจับตัวกันป้าก็จะใส่เนย แล้วก็นวดให้แป้งกับเนยเข้ากันดี ป้านวดประมาณ 3 นาทีเกือบ 4 นาที นวดไม่นาน นวดแค่ดูแล้วมันเนียน เนี่ย เราก็พอละ หลังจากนั้นป้าก็จะพักแป้งไว้ งวดนี้ป้าพักไปตั้ง2ชั่วโมง เพราะว่าอากาศข้างในบ้านก็เย็น ก็เลยทิ้งไว้นานหน่อย ตอนนี้ก็ผ่านไป2ชั่วโมงก็แป้งป้าก็ขึ้นเนียนดี หลังจากนั้นป้าก็จะแบ่งแป้งออกเป็นก้อน ป้าแบ่งทั้งหมด7ก้อนนะ พอแบ่งแป้งเสร็จป้าก็จะรวบแป้งให้มันเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ รวบให้ครบแล้วก็พักไว้ให้แป้งคลายตัว ป้าพักแป้งตอนนี้ประมาณ15นาทีให้แป้งมันคลายตัวมันจะได้รีดง่ายขึ้น ป้าจะขึ้นรูปขนมรีดให้ยาวประมาณ30เซนกว้าง10เซน หลังจากนั้นก็จะทาด้วยคัสตาร์ดที่ป้าทำไว้ แต่ว่าไม่ได้ลงในคลิปนี้ แต่ป้าจะแปะลิงก์คัสตาร์ดไว้ให้ดูข้างล่าง ทาให้ทั่ว ทามากทาน้อยก็ได้ พับอีกส่วนหนึ่งมาทบกัน จากนั้นก็จะม้วน ส่วนหางนี่ยืดออกไป เพื่อที่จะเก็บลงไปอยู่ข้างล่างเวลาเราอบขนม มันจะได้ไม่เสียรูปทรงส่วนข้างบนนี้จะกางออกหรือไม่ก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรป้าแค่ลองทำดู ป้าทำให้ดู2 ครั้ง ดึงให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะเก็บหางข้างล่างให้ได้ วันนี้ป้าใช้พิมพ์เค้ก2 ปอนด์กว้าง20 เซนสูง6 เซน ทาเนยให้ทั่วพิมพ์แล้วก็เรียงขนมลงไป ทิ้งไว้ให้ขึ้นฟู2 เท่า ก่อนอบป้าจะทาด้วยไข่ บวกกับนม1 ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันแล้วก็ทาให้ทั่วทาบางๆทาให้ทั่วขนมปัง หลังจากนั้นป้าก็จะโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ บางๆหรือใครชอบเยอะก็โรยเข้าไปเยอะๆอบ 175 องศาเซลเซียส 30 นาทีแต่ต้องคอยเช็คดูเพราะเตาแต่ละบ้านอุณหภูมิไม่เท่ากัน วันนี้ป้าอบไป 30 นาทีเป๊ะ ขนมปังของป้าหน้าตาสวยงามมากเหลืองกำลังดีเลย รอให้เย็นสักหน่อยแล้วค่อยออกจากพิมพ์ พอเย็นตัวลงสักหน่อยก็ค่อยถอดพิมพ์ออก เราจะไม่ทิ้งขนมปังให้เย็นในพิมพ์ มันจะเกิดไอน้ำจะทำให้ขนมปังเราแฉะ ขึ้นฟูดีมากเลยอ่ะดูสิ ดูนะสวยงาม นิ่ม เดี๋ยวป้าจะให้ดูข้างใน โอ้ยนิ่มมากเลยอ่ะ ขนมปัง วันนี้ป้าใช้พิมพ์เล็ก เดี๋ยวต้องให้ลุงสมอกแกให้ลุงชิมว่าสักครู่
Tak.
มีคนชิมให้
Ja, var god.
ว่าเท่งจะดู
Veldig god. Ja.
แกบอกว่านิ่มมากอร่อย เดี๋ยวป้าก็ต้องชิมดูหน่อย
Ja, den var god, da.
อร่อยมากเลยเพราะว่าป้าใช้คัสตาร์ดทาข้างในป้าสักครู่
Tak.
ถ้าใครชอบก็ลองทำดูนะ งั้นคลิปนี้ป้าขอจบแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามคลิปของป้าถ้าชอบคลิปของป้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยและกดติดตามให้ป้าด้วย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ